Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูหรือว่าตั้งใจเข้ามาดูกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลกันนะครับ อยู่กับแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับ มาดูผลการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ ชนะไปสามนะครับ เสมอทางด้านดอร์ทมุนด์ไปสองนะครับ ล่าสุดที่พบกันเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ ชนะดอร์ทมุนด์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดในรายการนี้กันนะครับ เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ ชนะไปสามนะครับ เสมอหนึ่งนะครับ แพ้หนึ่งนะครับ ล่าสุดไปแพ้ทางด้านลีดมานะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูทางด้านดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ ชนะสี่ครับ แพ้หนึ่งครับ ล่าสุดไปชนะของทางด้านเซลติกมานะครับ เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เรอัลมาดริดนะครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ล่าสุดไปชนะของทางด้านเซลต้ามานะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูทางด้านของดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับ ดอร์ทมุนด์ชนะสามนะครับ แพ้สองนะครับ ล่าสุดไปชนะของทางด้านซังเปาลี่มานะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูแผนการเล่นกันบ้างนะครับ เรอัลมาดริดจะเล่นเป็น สี่ สาม สาม นะครับ ดอร์ทมุนด์จะเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เรอัลมาดริดนะครับ แม้จะเจอปัญหาในเรื่องของการเจ็บเข้ามาในช่วงที่ผ่านมานะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรักษามาตรฐานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในการเล่นค่อนข้างดีครับ แถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ หวังยกระดับทีมในแง่ของฟอร์มการเล่นนะครับ หลังหลุดแพ้ให้ลีดมาครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในเกมนะครับทว่าคู่แข่งนะครับในงานนี้นะครับ ถือว่ารับมือได้ไม่ง่ายเลยนะครับ ดอร์ทมุนด์นะครับ เพิ่งเจอกันในนัดชิงนะครับ แชมเปี้ยนลีกนะครับ เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาจัดว่าถือเป็นมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับ แต่ฟอร์มการเล่นของดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าดีนะครับ ชนะสามในสี่นะครับ แต่เชื่อว่าเกมนี้ทางเรอัลมาดริดจะบดขยี้ทางดอร์ทมุนด์ได้อย่างแน่นอนครับ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาเลยครับ ฟันธง รอรับทรัพย์ได้เลยครับ เรอัลมาดริดลีลาเด็ด ราคาอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครับ วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับพี่ๆ ฝากไว้ให้คิด